สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ เลาะอยู่ในสวนกินเฮาคือเก่าจ้ะแม่ทิพย์สิมาแบบว่า มาร่วมกระถางไอ้ ใบมะกรูดจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า ไอ้ บ่แน่ปีนี้อาจจะเอาเขาไปไว้ในบ้านแม่จ้ะช่วงแบบว่าช่วงหน้าหนาวแม่จ้ะเพื่อนๆ แต่ว่ากระถางมันใหญ่นะ แม่ทิพย์สิมาร่วมเป็นกระถางเดียวกันจ้ะ เพราะว่า เอาไว้ข้างนอกมันก็อากาศแบบว่ามันหนาวแล้วมันความอุ่นมันบ่พอแม่จ้ะมันบ่ใหญ่จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ตัดอยู่จ้ะตัดแต่งก็ตัดบำรุงทุกอย่าง ก็คือเก่า สิ สุดท้ายแม่ทิพย์สิรวมกระถางแล้วก็ สิลองเฮ็ดมึงสิเอาเข้าไปไว้ในบ้านยามช่วงหน้าหนาวจ้ะเพื่อนๆ ไปจ้ะ ไปเฮ็ดนำกันบัดเพื่อน ต้นมะกรูด เขาก็แตกกันได้จ้ะเขาแตกจังซี่อยู่ แตกใบช่วงหน้าร้อนเขาจะแตกอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย แต่ว่าหน้าหนาวเขาก็บ่แตกดอกจ้ะแต่ว่าหั้ง ใบเขาหน้าร้อนมันก็สิอยู่ประมาณนี้จ้ะใบบ่ใหญ่คือกันนะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยใบบ่ใหญ่คือกันแต่ว่า ปีนี้ปีกายต้นเขาก็ใหญ่ขึ้นมาแน่เนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ก็มาตัดแต่งออกคือเก่าจ้ะให้เขาแตกแม่จ้ะให้เขาเป็นพุ่มเป็นหยังสิแม่จ้ะเพื่อนๆ ก็ ตัดแต่งออกก็ ลงไปอยู่ต้นคือเก่าจ้ะเพราะว่าตัดแต่งตัดเขานะ ให้เขาแตกให้เขาแตกยอดแตกใบจ้ะ บัดนี้ก็ใบก็สิอยู่ประมาณนี้จ้ะใบบ่ใหญ่เนี่ยอยู่ประมาณนี้เห็นบ่จ้ะ อยู่ประมาณนี้ จังว่า อันสุดท้ายที่แม่ทิพย์สิลองเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์สิรวมกระถางแล้วก็ช่วงหน้าหนาว สิเอาเขาไปไว้ในบ้านมึงเพราะว่าหน้าหนาวนี่มันจะ หนาวแห้งอาจจะอยู่นี่แม่ทิพย์เลยสิเฮ็ดแบบนี้สิลองเอาไปไว้ในบ้านมึงจ้ะ ว่าสิเป็นจั่งใด เพราะว่าอยู่ในบ้านน่ะมันมี เครื่องทำความอุ่นแม่นบ่จ้ะ มันก็แบบว่า มันสิดีกว่าอยู่ข้างนอกแม่จ้ะอยู่ข้างนอกเดี๋ยวมันก็มีอยู่จ้ะแต่ว่ามันบ่ใหญ่คืออยู่ในบ้านเนาะจ้ะเนาะก็ สิลองเฮ็ดแบบนั้นมึงจ้ะปีนี้ ก็จังว่าแม่ทิพย์สิรวมกระถางเพราะว่ามันมีอยู่3ต้นจ้ะอยู่เนี่ย เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกแล้วมันบ่ work จ้ะ นี่ต้นที่สองจ้ะ นี่ต้นที่สองกำลังแตกเต็มคือกันจะใบเขาแตก เต็มเลย ต้นที่สอง ต้นที่สามจ้ะต้นที่สามต้นที่สามนี่ต้นน้อยกว่าหมู่จ้ะ จังว่าตอนนี้แม่ทิพย์สิแยก สิถอดเขาออกมาจาก กระถางก่อนจ้ะสองกระถางนี่สิถอดเขามาสิมาร่วมกระถางเดียวแม่จ้ะเพื่อน ถอดออกมาแล้ว รากเขาก็งามนะจ้ะเพื่อนๆรากงามเลยกำลังมีต่อยอด ต่อรากใหม่จ้ะ แต่บ่ยังบ่ทันได้เห็นนะจ๊ะเพื่อนๆยังบ่ทันได้เห็นมีรากใหม่ แบบว่าต่อรากแม่จ้ะเพื่อนๆฟอร์ม ตอนที่แม่ทิพย์มาแบบว่าบำรุงเขาเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ก็ เปลี่ยนดินให้เขาว่าซั่นเถาะจ้ะ ก็รากเขางามอยู่จ้ะเห็นบ่ รากงามอยู่รากอันนี้อยู่ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่แล้วล่ะจ้ะต้นนี้ใหญ่เติบแล้วจ้ะ กำลังแตก ยอดแตกใบจ้ะเพื่อนๆ อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็รากงามคือกันจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ รากเขาก็ดีจ้ะมึงใส่เดือนเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าแม่ทิพย์ว่ามันเป็นหยังเขาคือบ่ขึ้นบ่งามบ่ใหญ่ให้แม่ทิพย์ แสดงว่าเป็นน้ำอากาศล่ะจ้ะ เป็นน้ำอากาศเนาะ บัดนี้แม่ทิพย์สิมาร่วมกระถางไหมจ้ะ บ่อันนี้แล้ว ฮู้แล้วว่ามันบ่ขึ้น กะขุดดินจักหน่อยก่อนจ้ะขุดดินแบบว่า ถ้าดินมันแกนมันหยังก็สิขุดขึ้นก่อน มันกระถางใหญ่จ้ะก็แม่ทิพย์ว่า สิบ่อยากเฮ็ดหยังเขาเพราะว่าเขากระถางใหญ่แฮงจ้ะเพื่อนๆ ขุดดิน ขุดขึ้นก่อนพรวนดินขึ้นก่อนจ้ะ กระถางใหญ่แฮง ก็แม่ทิพย์สิบ่อยากมันอันนี้ปานใดเพราะว่ามันย้ายบ่ได้แหมจ้ะ มันใหญ่แฮงกระถางนั่นคือว่า เอาไว้ในนี้เลยจังซี้นะ บ่คิดสิย้ายเขาอีกแล้วจังซี้นะ แต่ว่ามันบ่แม่นจ้ะเพื่อนๆ มันบ่ขึ้นให้ ก็สิย้ายเขาออกคือเก่า ก็สิ รวมกระถางซะ เอาไว้แยกเขามันก็บ่ใหญ่ให้ ที่แยกก็ว่าให้แบบว่าให้เขาใหญ่นั่นแหละจ้ะให้เขาใหญ่มันแบบว่า ก็สิบ่ได้ย้ายกระถางอีกจั่งซี้นะเพราะว่าเขาใหญ่ขึ้นมาน่ะตอนเขาใหญ่จั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันบ่แม่น มันก็ได้มันบ่ใหญ่ให้ติบัดทีนี้ จั่งว่าเลยสิเฮ็ดแบบนี้เอา ก็เลยสิรวมกระถางไปซะ มันแล้วมันรอด เพื่อปีหน้า หน้าหนาวสิฮอดสิมานี่ก็เพื่อได้เอาเข้าไว้ในบ้านเนี่ยก็รวมไป ก็ แม่ทิพย์เฮ็ดนี่แม่ทิพย์บ่ได้อันนี้เด้จ้ะเพื่อนๆบ่ได้แบบว่า บ่ได้เฮ็ดให้รากเขาขดเขาหยังแหมจ้ะ ลงนี่ บ่ได้เอาไข่ออกมานำบ่ได้เอาไข่มาใส่นำ รากเขาก็ยังอยู่งามคือเก่าจ้ะ บ่ได้ให้มันขดมันหยังแม่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเขาบ่ขึ้นซื่อๆเขาบ่ขึ้นซื่อๆจ้ะ ก็แม่ทิพย์สิว่า เขาบ่ใหญ่เพราะความหนาว เพราะว่าเขาบ่ขึ้น ไปซื้อกับแพงแฮงแท้จ้ะเพื่อนๆขึ้นคักซุมื้อนี่ โอ้ยใบมะกรูดขึ้นแฮงจ้ะ สิถม เขาปลูก ใบมะกรูดม้วนนี่จ้ะต้นมะกรูดม้วนนี่น่ะ แม่ทิพย์เพาะพันธุ์จากเม็ดจ้ะเพื่อนๆ เอาเม็ดมาเพาะพันธุ์ ก็แม่ทิพย์สิว่านะ ทางอื่นน่ะแม่ทิพย์เห็นเพิ่นกระเพาะจากเม็ดคือกันจ้ะแต่ว่าหังของเพิ่นน่ะขึ้นใบใหญ่ใบงามจังซี่นะ แล้วของแม่ทิพย์มันบ่แม่นแม่จ้ะ ของแม่ทิพย์มันอยู่คือเก่าคือเก่าอยู่ใบก็น้อยอยู่คือเก่าจังซี่นะก็แม่ทิพย์สิว่า มันบ่ใช่แล้วจังซี่นะ เนี่ยจ้ะ บัดนี้ต้น ยับอีกเป็น ต้นหนึ่งจ้ะ สามต้นเอารวมเป็นต้นเดียวซะ สามกระถางเพราะว่ามันเอาไว้มันก็บ่ใหญ่คือเก่า ก็รวมเขาซะ ต้นนี้ก็สิย้ายก่อน เพราะว่าไอ้เรื่องบำรุงนั่นแม่ทิพย์บำรุงทุกอย่างเลยจ้ะ บำรุงทุกอย่างเลยที่เพื่อนๆผู้ใดเว้ามาแนะนำมา มึกใน YouTube ก็บำรุงหมดเห็นบ่จ้ะ ต้นนี้รากเขายังบ่หลายส่ำม้วนนั่นเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ แม่ทิพย์ย้ายออกก่อน เฮ็ดให้มันได้แบบว่า สามต้นดีๆนะ แยกกัน ให้มันเป็นตะมึงกว่าเก่าเนี่ย เพราะว่าคันเอาไว้ ต้นหนึ่งมันอยู่กลางมันก็สิอยู่กลางสินะสิยับออก ทั้งข้าง เพราะว่ามันจังสิได้สามต้น รวบเขาซะ เขาอยากอยู่มีหมู่ <laughs> เขาบ่อยากอยู่ต้นเดียวโดดๆรวมเขา ขึ้นเด้อบัดที่นี่ให้ใหญ่ให้งามเด้อบัดนี้ รวมกระถางให้มีหมู่แล้วให้ใหญ่ให้งามเดี๋ยวไปเอาน้ำมาลดก่อน เป็นอันว่าเรียบร้อยแม่ทิพย์รวมกระถางแล้วก็สิน่ารดน้ำจ้ะ จ้ะสิมึงบัดที่นี่ว่า เขาจะเป็นจั่งใดนะมีหมู่มีพวกแล้วว่าซั่นเถาะ <laughs> กะ แม่ทิพย์สิลองเฮ็ดเมืองนะเพราะว่าแม่ทิพย์เฮ็ดมาทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะ บัดนี้สิมึงว่าช่วงหน้าหนาว แม่ทิพย์สิเอาเขาไปไว้ในบ้านแล้วสิมึงว่า เขาจะต่อ เขาจะใหญ่ให้แม่ทิพย์บ่นะสิมึงใบเขาก็ฮู้แหละจ้ะว่า เขาสิใหญ่เขาสิขึ้นดีบ่จั่งซี้นะใบเขามันจะแบบใหญ่นะ แต่นี่ใบก็ยังน้อยจ้ะเพื่อนๆอยู่คือเก่าอยู่นะ แต่ว่าแตกยอดแตกหยังดีจ้ะแต่ว่าหั้งบ่ขึ้นบ่สูงแล้วก็บ่ ใบบ่ใหญ่จ้ะเพื่อนๆรดน้ำก่อนจ้ะ แม่ทิพย์ว่า ดินเขาอาจจะแน่นอยู่จ้ะน้ำบ่ใครอันนี้ปานใดลงบ่ค่อยดีปานใดจ้ะเพื่อนๆดินแน่น เพราะว่าปกติ ช่วงใกล้ๆลำต้นช่วงรากเขาน่ะแม่ทิพย์ขุดดินออกเด้อจ้ะขุดดินแบบว่าขุดดินออกแล้วก็ใส่ดินใหม่จั่งซี้แหมจ้ะใส่ดินใหม่แบบว่าให้มันแบบว่า ให้มันระบายได้ง่ายว่าซั่นเถาะ แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่า เวลาเราเอาน้ำลงแล้วดิน น้ำลงบ่ดีจ้ะเห็นบ่จ้ะน้ำยังขังอยู่ กะบ่เป็นหยังจ้ะ เดี๋ยวค่อยเฮ็ด ปีหน้ามากะสิมาถ่ายดินออกแล้วก็สิใส่ดินใหม่ให้เขาจั่งซี้นะ แต่ว่าปีนี้มันกะ อันนี้แล้วก็เอาเขาไว้จั่งซี้ก่อน ให้เขาใหญ่เขาอันนี้ก่อนจ้ะ จั่งสิเฮ็ดใหม่จ้ะเพื่อนๆนี่ ก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ มันนี่ก็ หอม หอมม้วนนี้แม่ทิพย์กะซื้อมากินเลยจ้ะ ซื้อมากินแล้วก็เอาหัวเขามาเหน็บแม่จ้ะเพื่อนๆกำลังขึ้นงาม หอม กระถางม้วนพวกนี้ก็สิว่างเลยจ้ะเพื่อนๆที่ใส่หอมอยู่ตอนนี้ก็สิว่างเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ก็สิ เอาปลูกม้วนนี่แหละจ้ะปลูกต้นหอมต้นหยังกินไป แต่ว่าหันเพราะว่าไอ้ร่วมกระถางเป็นกระถางเดียวกันนะจ๊ะไอ้ ต้นมะกรูด สิลองเอาไปไว้ในบ้านปีหน้าปีสิมาจะหนาวสิมาสิเอาไปไว้ในบ้านมึง แน่ล่ะจ้ะเพื่อนๆสะระแหน่ งามคักงามแน่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะสะระแหน่ตัวนี้นะ จังได้จะงามแท้จ้ะน้ำยังบ่ได้หดจ้ะเพื่อนๆน้ำนี่สิอยู่น้ำไอ้สตรอเบอรี่ข้างบนจ้ะหยดลงมาใส่แม่จ้ะน้ำก็บ่ได้หดจ้ะตัวนี้ งามคัก แล้วก็อยู่มาจนมาอยู่ในฟงในไฟก็บ่ได้อยู่แม่จ้ะเพื่อนๆงามแฮง นี่จ้ะ เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหาขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาสนับสนุนจ้ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย